ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้สถานีถ่านมาเอาต่อนะครับเป็นต่อใหม่นะครับ เพิ่นให้ใหม่นะครับ ให้ฟรีนะครับย้ำนะครับ สถานีถ่านมาเอาไม้ได้ฟรีนะครับไม้ตัวนี้เป็นการ พัฒนาพื้นที่ นะครับ ของเจ้าของเพิ่นนะครับ เพิ่นเอาไม้สะเดานะครับ มันตายยืนนะครับให้เอาออกนะครับ มัน ใบมันหล่นมันสิตายแล้วครับ มันแก่แล้วครับ ครับผมฤดูนี้นะครับ สถานีถ่านจะมาแนะนำเนาะครับเนาะฤดูนี้นะครับ เป็นฤดูที่ เฮาสิได้ไม้จากการ ล้มไม้นำท่งนาการพัฒนานานะครับเนาะ สถานีถ่านจะได้ไม้จากหม่องนี้แหละครับเนาะ ลองเบิ่งนะครับ ผู้ที่เผาถ่านใหม่นะครับเนาะ หรือพระว่าผู้ที่กำลังเฮ็ดถ่านนั่นแหละครับ ลองลองเบิ่งนะครับว่า นำท่งนำทาเฮาเนี่ยพี่น้องเฮาเพิ่นอยากเอาไม้ออกจังใดเฮาก็สามารถไปคุยกับเพิ่นได้นะครับ ช่วงนี้ จากนี้จนถึงมิถุนาพุ่นละครับพฤษภามิถุนาจะเป็นไม้ จากการพัฒนา ตัวนี้เป็นการเอาตอนะครับ เงากับตอมันออกนะครับ ส่วนปลายเจ้าของเพิ่นเอาไปแล้วนะครับ ไม้ก็จะผุจะน้อยนะครับ เป็นไม้สะเดานะครับ ไม้ เป็นใจม้อนนะครับไม้ผุเขาก็ ทำการแย่เอา เนื้อผุออกก่อนเอาไปเผานะครับ จะตัดยากจะน้อยนะครับ เพราะว่า มันมีดินอยู่ข้างในเนื้อไม้นะครับเนาะ ไม้ทางนี้ก็หลายอยู่ครับ นี่นะครับ เป็นการเพิ่นหลอกให้หลอกหน้านะครับอู้เพิ่นหลอกทั้งพุ่นนะครับ เพิ่นหลอกหน้า พัฒนา พื้นที่นะครับ ครับผมวิธีหาไม้ของสถานีถ่านช่วงเดือนนี้นะครับเนาะแนะนำมาแบบนี้แหละครับเนาะ หาเบิ่งนำท่งนานะครับ ผู้ใดหลอกนอนทิมไว้ล่มไม้ทิมไว้ก็ลงไปถามเบิ่งโลดครับ อาสาออกโลดครับ ครับผม คลิปนี้ก็ฝาก ฤดูการ เอาไม้ออกจากธงจะเป็นตัวนี้นะครับเนาะครับผมวันนี้ทีมงานสถานีถ่าน สวัสดีครับ
อัพอัพ อัพอะไรไม่ขาด ตรงไหนวะ ตัดทางนี้ ข้างล่างเหรอ ทางนี้
มันหนีบ